สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผม Tony Buriram ครับ มื้อนี้เอาแคนเก่ามาเช็กสภาพครับ เพราะว่ามาเบิ่งว่านี่มันเสียงหายไปหลายครับ บ่ได้ซ่อม ซ่อมบ่เป็น โดได้ครับ โด โด เร มี อยู่ ฟา ซอล เนี่ย ซอลเนี่ย ซอลนี่ไปแล้ว ซอลไปแล้ว เบิ่งว่ามันสิเป่าได้บ่นี่ เป็นเพลงบ่นี่ โอ้ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าแคนใหม่กำลังมาครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวแคนใหม่มา เราสิมารีวิวกันครับ เสียงจะเป็นจั่งใดครับ แคนเก่าเดี๋ยวก็หาวิธีการก่อน หาผู้ซ่อมเป็นก่อนนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ จั่งว่ากันครับ